เรียนรู้ไปกับครูปิ่นเพชร วิชาคณิตศาสตร์ กิจกรรม นักวัดความยาว ป สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กิจกรรม นักวัดความยาว ป สอง คำชี้แจง ให้นักเรียนวัดความยาวสิ่งของตามที่ครูกำหนดให้จำนวน ห้า อย่าง สิ่งของชิ้นแรกนะคะ ที่คุณครูจะให้นักเรียนวัดก็คือแก้วน้ำ ให้นักเรียนหาแก้วน้ำที่อยู่ในบ้านนะคะ มาหนึ่งใบ แล้วก็วัดความยาว ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดนะคะว่า หัวข้อการวัดความยาว ข้อที่หนึ่ง แก้วน้ำสูง นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปว่าแก้วน้ำของนักเรียนนั้นวัดความยาวแล้วสูงเท่าไหร่นะคะ ข้อที่สอง ครูฝนจะให้นักเรียนวัดความยาวของดินสอค่ะ ข้อที่สาม เราจะมาวัดความยาวของหนังสือวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เราจะวัดส่วนที่ยาวที่สุดเลย และให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไป อย่างที่สี่ เราจะมาวัดความยาวของยางลบกันค่ะ และอย่างสุดท้ายเราจะมาวัดความยาวของช้อนกัน ให้นักเรียนนะคะทำเหมือนเดิมเลย เขียนลงไปในสมุดนะคะ ตรงกลางหน้ากระดาษเขียนว่าการวัดความยาว แล้วนักเรียนก็เขียนไล่ไปทีละข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง แก้วน้ำสูง ข้อที่สอง ดินสอยาว ข้อที่สาม หนังสือวิชาคณิตศาสตร์ยาว ข้อสี่ ยางลบยาว และข้อห้า ช้อนยาว นักเรียนก็เขียนคำตอบลงมานะคะ